สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เราจะไลฟ์ไม่นานนะครับ มาให้ดูงานสวยๆนะครับ งานทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ เราก็ทำการชั่งใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดสิบบาทนะครับ ขนาดสิบบาท วันนี้จะมีด้วยกันสามเส้นนะครับ ทำความเงาทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ นี่ก็จะเป็นขนาดสี่บาท สองบาทนะครับ สวัสดีนะครับ แม่น้ำฝนนะครับ มาให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ ดูสร้อยทองสวยๆงามๆกันแบบสดๆเลย ขนาดสองบาท นี่ก็จะเป็นขนาดสามบาทนะครับ ครับผม สบายดีครับผม ขอบคุณนะครับ คุณน้ำหวานนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีจังหวะดีๆ เดี๋ยวจะเข้าไปทักทายนะครับ คุณน้ำคุณแม่น้ำหวาน แม่น้ำหวานนะครับ
ครับ อ๋อครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามัน
โอเคนะครับ มา เราจะมาชั่งใส่ตัวสร้อยให้ดูน้ำหนักกันนะครับ
ดูแล้วมันได้อะ น้ำหนัก ครับครับ
<coughs> เริ่มจากอันนี้เลยแล้วกัน สิบบาทนะครับ อันนี้แขวนพระข้างละห่วงนะครับแขวนพระได้สามองค์นะครับ
ครับ
อันนี้สิบบาท
ได้อยู่ ตัดต้องตัดครับตัดตัด
น้ำหนักสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ
ครับ
<coughs> น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัม
ครับ ครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ดุมถ้าใส่กระจกกระจกบานนั้นไป
น้ำหนักเราจะทำการเผื่อนะครับ เส้นใหญ่ Hello, thank you my friend, thank you so much, welcome to channel.
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวโทรบอก
หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ ขนาดสิบบาท
ครับ
อันนี้เราเผื่อเยอะไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องแต่งหน่อย
ครับ
สิบบาทน้ำหนักเต็มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ แต่เราก็จะทำการเผื่อเป็นหนึ่งร้อยมิลนะครับ เพื่อว่าจานช่างจากโรงงานกับทางร้านนะครับ มันจะต่างกันนะครับ เราก็ต้องทำการเผื่อน้ำหนักไปก่อนนะครับ แต่พอไปหน้าร้านทองแล้วก็น้ำหนักก็จะเป๊ะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมหนึ่ง สิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมหนึ่งนะครับทำการเผื่อน้ำหนักนิดนึงนะครับสำหรับเส้นใหญ่นะครับ นะมาดูขนาดสี่บาทนะครับอันนี้ สี่บาทน้ำหนักหกสิบนะครับ หกสิบจุดแปด หกสิบจุดแปดกรัมนะครับน้ำหนัก หกสิบจุดแปด ขนาดสี่บาทนะครับอันนี้ อ่าสวัสดีพ่ออุ้มพ่ออุ้ม นี่ก็จะเป็นขนาดสองบาท สองบาทอันนี้แขวนพระได้สี่องค์นะครับ ข้างละห่วงนะครับแล้วก็กลางหลังอีกหนึ่งห่วงนะครับ
มันก็ต้องจัดการเงินแล้ว
ขนาดสองบาทน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ นะครับ
ตัดแต่เช้า
สามสิบจุดสี่ กรัม
ไม่ใช่ที่ไอดี
น้ำหนักเป๊ะนะครับ สามสิบจุดสี่ กรัม
แล้วก็แล้วก็
นี่ก็จะเป็นขนาดสองบาท สองบาทน้ำหนัก สามสิบจุดสี่ กรัมนะครับ สามสิบจุดสี่ น้ำหนักเป๊ะนะครับ สวัสดีน้องเปิ้ลนะครับ
อืม
สามสิบกรัมสี่นะครับขนาดสองบาท สวัสดีทุกท่านนะครับทั้งสี่ท่านเลยนะครับถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยนะครับ เราจะมาให้ดูการ
เป็นทำงานเดินกันไปแล้ว
ชั่งแบบ
ยืนหลับ
สดๆเลย
ทำไมจะเก็บรถจริงๆอ่ะ
สามสิบจุดสี่ กรัม โอเคเป๊ะนะครับ สามสิบจุดสี่
มันโลกมัน
จากนั้นเราก็จะมาขนาดสามบาทนะครับ สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์นะครับแก้วจินดานะครับ ขนาดสามบาทอันนี้เป็น ไซส์ยาวนะครับ ไซส์สวมหัว
จดเบอร์
ความยาวอันนี้จะเป็นไซส์สิบแปดนิ้วนะครับขนาดสามบาท สี่สิบห้าจุดหก กรัมนะครับ
ค่าไทย
ขนาดสามบาท
ค่าไทย
อันนี้ก็ขนาดสามบาท สี่สิบห้าจุดหก กรัมเช่นกัน
โอ้ปีก็ถูกเข้าให้เขาอ่ะ
ขอเอาแม่ <laughs> สวัสดีครูชัยยงด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับครูชัยยง
จันไปนาน
นี่ก็ขนาดสามบาทเช่นกัน
นี่ขายทำจัด
สี่สิบห้ากรัมหกนะครับ สี่สิบห้าจุดหก กรัม สวัสดีน้องต่ายภูตะวันนะครับ ภูตะวันต่ายลูกชาวนาชาแนล สี่สิบห้าจุดหก กรัม สวัสดีพี่ช้างด้วยนะครับ กัปตันช้าง แจ็คสเปโร่นะครับ สี่สิบห้าจุดหก เป๊ะนะครับ นี่อีกเส้นหนึ่ง สี่สิบห้าจุดหก กรัม คลิปนี้เราไลฟ์สดไม่นานนะครับ ให้ดูการชั่งน้ำหนักกันแบบสดๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับพระโอม หนักนิดนึงนะครับเส้นนี้ ถ้าน้ำหนักหนักนะครับ ปล่อยได้นะครับ ถือว่าลูกค้าได้กำไรนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสียเวลาในการแต่งนิดนึงนะครับ ถ้าหนัก แต่ถ้าเบานะครับ เบาเราจะไม่ปล่อยน้ำหนักไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับพระอุ้มนะครับ โอเค สวัสดีทั้งแปดท่านนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ ตั้งกล้องนิดนึง โอเคแล้ว โอ้ย โทษนะครับ <laughs> ขาตั้งกล้องไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่นะครับ เนื้อที่ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเค ล็อกเรียบร้อย มาใส่ตัวสร้อยกันเลยนะครับ สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ เราจะให้ดู อ่า เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยจะโฟกัส อ่า กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อ่า ชอบลายคอกิจมากครับ ขอบคุณมากนะครับ อืม โอเค กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เราจะให้ดูว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ การตอกเปอร์เซ็นต์ อืมเดี๋ยวนะครับขอให้มันโฟกัสนิดนึง โอเค เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม โอเค เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ทางโรงงานนะครับจะทำ มีการตอกแค่ฝั่งเดียวนะครับ อ่าสวัสดีน้องมินนะครับอืม คุณภูชิตพงศ์ดีครับนะครับจากแม่น้ำหวานนะครับ สวัสดีทั้งสิบสามท่านนะครับอืมสวัสดีน้องนายนานะครับ การใส่สร้อยก็ควรจะรูดให้ตรงนะครับ นะครับเสร็จเรียบร้อย สวัสดี คุณ อ่าสวัสดีพี่พี่เดียวนะครับอ่าถ้าเรียกถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับสวัสดีพี่เดียวนะครับ สวัสดีทั้งสิบ สิบเอ็ดท่านนะครับ พี่สุดีนะครับพี่เดียวนะครับ แล้วก็คุณ ลันดาหรือเปล่าครับคุณรัตดาหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ แฟนแฟนพันทางนะครับสวัสดีครับช่างสวัสดีนะครับแฟนพันทาง สวัสดีทั้งสิบท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดสิบบาทนะครับ แขวนพระข้างละหุข้างละห่วงนะครับก็เส้นนี้แขวนพระได้สามองค์นะครับ ตะขอหนึ่งองค์นะครับแล้วก็อีกตรงนี้อีกข้างละองค์นะครับแขวนพระได้สาม <coughs> ขนาดสิบบาทนะครับอันนี้ที่เห็นอยู่ นี่ก็จะเป็นขนาดสี่บาทนะครับ แม่น้ำหวานก็สวัสดีคุณแฟนพันทางกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับนี่ขนาดสี่บาทนะครับ การใส่สร้อยนะครับแกะตะขอ แล้วเราก็ควรจะรูดให้ตรงนะครับ อืม คุณฟ็อกมีเดีย อ่าคุณฟ็อกมีเดียชื่อ แม่น้ำหวานนะครับคุณแฟนพันทางนะครับ เรียกว่าแม่น้ำหวานก็ได้นะครับหรือคุณน้ำหวานก็ได้นะครับ เปิ้ลดีจ้าจากพี่เดียวนะครับ พี่ช้างดีจ้าจากพี่เดียวนะครับ อืมสามบาท สามบาทชุดนี้ก็จะมีด้วยกันห้าเส้นนะครับ ขอบคุณครับพี่เดียวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายคอตกิตตันนะครับ คอตกิตตันตะไบนะครับ สวัสดีแม่เบนนะครับ แม่เบนเกษตรสวนป่านะครับ สวัสดีทั้งเก้าท่านณขณะนี้นะครับ เราไลฟ์ไม่นานนะครับ เรามาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ แม่เบนก็ทักทายพี่เดียวครูชัยยงแม่น้ำหวานนะครับ แม่เดียวแม่เบนทักทายไปนะครับ เส้นนี้นะครับ ขนาดสองบาท แขวนพระนะครับ แถบนี้ข้างละองค์นะครับ ตะขอหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็พิเศษกลางหลังอีกหนึ่งองค์นะครับ เท่ากับเส้นนี้แขวนพระได้สี่องค์นะครับ จะเป็นห่วงกลางหลังนะครับนี่ใส่แพะใส่พระนะครับ กลางหลัง อ่าแล้วก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับ ช่วยแนะนำในการแกะตะขอยังไงไม่ให้เสียทรงนะครับ เชื่อว่าส่วนมากนะครับ ทุกท่านนะครับ เวลาแกะตะขอจะใช้บิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ บิดข้างนะครับ บิดข้างนะครับ แล้วใส่ใช่ไหมครับ อืมเราใส่ปุ๊บ สังเกตดูนะครับว่ามันจะไม่ตรงนะครับ ตะขอมันจะบิดมันจะเสียทรงนะครับ วิธีการบิดตะขอออกงี้นะครับ มันจะเสียทรงนะครับ แนะนำนะครับ เอฟ ซี ให้แนะนำว่าทำยังไงดีนะครับ ใช้เล็บนะครับ ง้างนะครับ ง้างให้มันออกมาตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ง้างอย่างนี้นะครับ ให้มันออกมาตรงๆ <coughs> เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ง้างแล้วนะครับ ถ้าดูด้านตรงนี้มันก็จะตรงเลยเห็นไหมครับ มันจะไม่ให้จะทำให้ตะขอเราไม่เสียทรงนะครับ อันนี้ นะครับ พอง้างอย่างนี้เราก็แกะออกนะครับ แล้วเราเวลาใส่ปุ๊บ เราก็ง้างเข้า ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ แกะด้านตรงนะครับ ปึ๊บ อืม เอาออกนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ดัดเข้าไปนะครับ มันก็จะตรงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านนี้เราบิดข้างนะครับ บิดข้างมันอาจจะเบี้ยวนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะทำให้ตะขอเราเบี้ยวและ และเสียทรงครับ แล้วในการบิดข้างนะครับ บิดบ่อยๆนะครับ ตะขอมันก็จะเริ่มเปราะนะครับ มันจะเปราะง่ายนะครับ ถ้าเราง้าง ง้างตรงนะครับ ง้างตรง ง้างออกข้างตรงๆนะครับ นี่ครับ แค่นิดเดียวนะครับ แค่พอให้ หัวหลุดง่ายนะครับ เวลาใส่ปุ๊บ เราก็ดันเข้าไปตรงๆ มันจะ เรียกว่าง้างไม่เยอะนะครับ มันจะทำให้ตะขอเราอยู่ได้นานนะครับ เป็นการแนะนำนะครับสำหรับ เอฟ ซี สอบถามมานะครับ ให้ทำการแนะนำให้หน่อยนะครับ จัดไปนะครับ อ่าถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีบ่าวกึมนะครับบ่าวกึม พี่อ้อย พี่นกนะครับ วันนี้ใครมาใหม่นะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีทั้งห้าท่านเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตุ่นด้วยนะครับ ขนาดสามบาทสองบาท แล้วก็ขนาดสิบบาทนะครับ วันนี้ เส้นใหญ่นี้ก็จะเป็นขนาดสิบบาท โอเคนะครับสิบกว่านาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ลูกค้ารออยู่นะครับ เราก็จะมาไลฟ์ไม่นานนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูการทำแบบสดๆ แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มีใครสงสัยเกี่ยวกับทองนะครับ อยากรู้เรื่องทองเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เรื่องทองนะครับ คอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณท่านครับ พี่นกนะครับ พี่อ้อย น้องตุ่นแม่เบนนะครับ คุณแฟนพันทางนะครับ อาช่างคาทองปลอมมันจะมีน้ำหนักเหมือนทองแท้หรือเปล่าครับ ทองปลอมน้ำหนักจะไม่เท่าทองแท้นะครับ ทำ YouTube ไปต่อไปนะครับ จะติดตามชอบมากค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณ อ่า คุณอะไรเอ่ย คุณชาดานะครับ สุชาดานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่พี่นกนะครับไลฟ์สิบโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ ต้องขอตัวนะครับ ขอตัวไปส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทักทายและพูดคุยกันนะครับ อ่าตามเพจคุณค่ะสำหรับความรู้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับพี่ฝ้ายด้วยนะครับ ขอตัวไปส่งงานก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ